สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะมาชวนท่านพูดคุยถึงเรื่อง เครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือรักยมนะครับ สมัยโบราณเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยได้สร้างรักยมเนี่ยไว้ให้สำหรับเราเนี่ยชั้นลูกชั้นหลานเนี่ยได้ ศึกษาได้บูชากันนะครับ ก็มีหลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกนะครับ แล้วก็พระเกจิอาจารย์อีกหลายๆรูปเนี่ย ที่ท่านได้สร้างรักยมเนี่ยไว้ให้เราสำหรับบูชากันนะครับ สำหรับที่มาที่ไปของรักยมเนี่ยนะผมก็เคยได้ศึกษาเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์มาบ้างนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ครูบาอาจารย์สมัยโบราณเนี่ยท่านมีความเชี่ยวชาญในด้านของการสร้างเครื่องรางของขลังเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับการสร้างรักยมเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าให้ใช้ไม้สองชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งคือไม้มะยมตายพลายนะครับ ให้ใช้ราก ของไม้มะยมเนี่ย ที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ชี้ไปทางทิศตะวันออกอย่างเดียวนะครับถึงจะใช้ได้ และไม้อีกชนิดหนึ่งก็คือ ไม้ รักนะครับอาจจะเป็นรักซ้อนหรือว่ารักธรรมดาก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นตายพลายนะครับ แล้วก็ใช้รากของต้นรักเนี่ยนะครับ ที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกเท่านั้นนะครับ นำมาแกะ เป็นรูปเด็กหัวจุกยืนพนมมือนะครับ ลักษณะการแกะเนี่ย ให้เป็นรูปเด็กหัวจุกพนมมือเนี่ยนะครับก็คือเป็นอุปเทศอย่างนะครับก็คือเหมือนกับ การขอได้ไหว้รับเนี่ยแหละครับ ส่วนการแกะนั้นก็ชาวบ้านหรือว่าพระหรือว่าเกจิอาจารย์เนี่ย ท่านก็เป็นผู้แกะเองได้นะครับ แต่เวลาแกะเนี่ยก็ต้องมีพระคาถา สำหรับแกะนะครับส่วน ไม้ที่เราจะไปตัดเนี่ย ที่เป็นตายพลายแล้วเนี่ยก่อนที่จะนำมาแกะเนี่ยก็ต้องทำการพลีก่อนนะครับ สำหรับการพลีเนี่ยก็คือเหมือนกับเราขอเข้ามาจากเทพเทวดานะครับขอไม้นี้เพื่อไปทำเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับ ก็ เป็นวิธีการที่ครูบาอาจารย์โบราณนะท่านได้กล่าวเอาไว้นะครับ ส่วนรักยมเนี่ยก็ เป็นตัวแทนของ กัณหาชาลีนี่แหละครับสำหรับเสริม ขอโทษนะครับสำหรับเสริมบารมีให้กับตัวเองนะครับ การมีเครื่องรางของขลังชนิดนี้ก็คือเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมอุดมโชคลาภนะครับเสริมสง่าราศีบารมีให้กับตัวเองนะครับ อย่างท่านพระเวสสันดรเนี่ยครับก็ได้กัณหาชาลีเนี่ยแหละครับที่นำมาเสริมให้ท่านได้ สำเร็จ พระโพธิญาณเนี่ยแหละครับ ก็เป็นกุศโลบายของครูบาอาจารย์ดั้งเดิมเนี่ยนะครับ เนี่ยครับผมก็ มีอยู่องค์หนึ่งมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ รักยมเนี่ยก็ได้มาคู่หนึ่งนี่ก็ได้มานานแล้วครับ ลักษณะการแกะก็จะสวยงามนะครับ ฝีมือการแกะนี่สวยงาม อันนี้ได้มาที่ตลาดนัดนะครับ อาจจะเป็นของชาวบ้านนะครับแต่ว่า เก่าแล้วครับเก่ามาก ลักษณะของ ขวดเนี่ยก็คือจะเป็นขวดตัดเอาแล้วก็ ตรงหัวจุกเนี่ยอาจจะเป็นไม้มงคลอะไรสักอย่างหนึ่งแต่โบราณเนี่ยท่านก็กล่าวไว้ว่าไอ้ไม้ที่มาทำหัวจุกเนี่ยก็ น่าจะเป็นไม้มงคลนะครับ อาจจะเป็นไม้มะขาม ก็ได้ไม้ทองหลางก็ได้นะครับเป็นไม้ที่ชื่อเป็นมงคลนะครับเพื่อที่จะมา ใส่เป็นหัวจุกนะครับ ส่วนพระคาถาก็มีจะแยกกันนะครับสำหรับพระคาถาใช้ปลุกเสกเนี่ย ก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง แล้วก็พระคาถาในการเรียกก็มีอีกส่วนหนึ่ง สำหรับพระคาถาในการเรียกเนี่ยก็คือใช้เรียกเวลา เราจะกินข้าวเนี่ย ก็ก่อนจะกินก็เรียก เจ้ารักเจ้ายมเนี่ยมากินข้าวร่วมกับเรานะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องวางเครื่องเซ่นสังเวยนะครับสำหรับรักยมเนี่ยครับ ก็จะใช้วิธีเรียกเอากินข้าวกินอะไรก็ ตั้งใจตั้งจิตเรียกเอานะครับ เดี๋ยวผมจะมีพระคาถาให้ท่านนะครับ ส่วนการปลุกเนี่ยก็ปลุกได้ทุกวันนะครับปลุกกุมาร ปลุกรักยมเนี่ยปลุกได้ทุกวันนะครับรักยมกับกุมารทองเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆครับไม่มากมาย ไอ้ไม้ที่สำหรับแกะกุมารทองเนี่ยก็ ส่วนมากเลยตามตำรับตำราก็จะใช้แก่นมะขามนะครับจะมาแกะเป็นกุมารทองส่วนรักยมเนี่ยก็เป็นไฟบังคับนะครับต้องใช้ไม้สองชนิดเท่านั้น ที่จะนำมาแกะนั่นก็คือไม้มะยมตายพลายนะครับแล้วก็ไม้รักตายพลายใช้เฉพาะรากที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้มขลัง ซึ่งโบราณอาจารย์นั้นท่านได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ส่วนจะใช้วัตถุอย่างอื่นอาจจะเป็นโลหะหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่พระเกจิอาจารย์ในยุคนี้นะครับ พอส่วนมากก็จะ เนี่ยแหละครับถ้าเข้มขลังจริงๆก็ ควรจะใช้สูตรโบราณนี่แหละครับ ผมก็ได้ศึกษาเล่าเรียนมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะมีคาถาให้ว่ากล่าวกันก็ มีดังนี้นะครับ ก็ตั้งจิต ปลุกเสก เจ้ารักเจ้ายมเนี่ยนะครับก็จะมีพระคาถาให้ว่าดังนี้ก่อนอื่นเลยก็ให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิกุมารีเอหิกุมาราเจ้ารักเจ้ายมมามานะมะพะทะอาคัจเฉยยะอาคัจฉาหิเอหิเอหิมานิมามา เอหิกุมารีเอหิกุมาราเจ้ารักเจ้ายมมามานะมะพะทะ อาคัจเฉยยะอาคัจฉาหิเอหิเอหิมานิมามา เอหิกุมารีเอหิกุมาราเจ้ารักเจ้ายมมามานะมะพะทะอาคัจเฉยยะอาคัจฉาหิเอหิเอหิมานิมามา พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ นี่แหละครับเป็นพระคาถาปลุก เจ้ารักเจ้ายมเนี่ยนะครับที่ ครูบาอาจารย์ เก่าๆเนี่ยโบราณนะท่านได้ บอกกล่าวเอาไว้นะครับ ส่วนพระคาถาเรียกเนี่ย ก็จะแยกกันนะครับ เวลาเรากินข้าวหรือกินขนมนมเนยอะไรเนี่ยบางทีเราก็ ไม่จำเป็นที่ต้องวางเครื่องเซ่นนะครับ ก็เวลากินข้าวเราก็เรียกมากินด้วยกันกับเราเนี่ย หรือว่าถ้าหากจะวางเครื่องเซ่นก็ใช้พระคาถาในบทที่ผมจะบอกกล่าวต่อไปนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยถ้าเราพกเขาเนี่ย พกเจ้ารักเจ้ายมติดตัวใส่กระเป๋าไปเนี่ย นั่นแหละครับเราก็เรียกได้เลยเวลาเรากินข้าวเราก็เรียก ก็เหมือนกับลูกเหมือนกับหลานเนี่ยครับ เลี้ยงเขาก็ให้คุณกับเราให้โชคให้ลาภเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ ก็ถือว่า มีพุทธคุณที่สูงเหมือนกันนะครับรักยมเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองหามาใช้นะครับ แต่ก็หาของแท้ๆจากเกจิอาจารย์รุ่นเก่าๆเนี่ยก็คือหายากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นงานแกะเนี่ยก็คืองาน handmade เนี่ยครับ ใช้มือแกะเอา เราก็จะไม่รู้หรอกว่ามันจะ เก่าจริงหรือว่าแท้จริงหรือว่าปลุกเสกมาจริงขนาดไหน แต่ว่าที่แน่ๆก็คือถ้าเรา รักแล้วเราศรัทธาเขาเนี่ยเราก็นำพกติดตัวแล้วก็ปลุกเป็นประจำเนี่ยครับใช้จิตของเราเนี่ย ปลุกเขาให้เป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมหรือว่าจะให้เขามาช่วยเหลือในกิจการด้านค้าขายอะไรก็ได้ ทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่มั่นใจจริงๆก็ นำเขาเนี่ยไปหาครูบาอาจารย์หรือว่าพระเกจิอาจารย์เนี่ยช่วยให้ประสิทธิ์ให้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะดียิ่งเลยนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมได้มาเพราะผมก็จะปลุกของผมประจำนะครับก็ใช้พระคาถาบทนี้นะครับปลุก ส่วนพระคาถาที่เรียก กินข้าวกินอะไรก็จะบอกกล่าวในตอนนี้นะครับ ก็จะมีพระคาถาว่าดังนี้นะครับง่ายๆนะครับ ก็ไม่ต้องท่องนะโมไม่ต้องท่องนะโมสามจบก่อนนะครับเวลาเราจะเรียกเราก็เรียกได้เลยคือใช้คาถานี้นะครับ จิเจรุนิปิยังมะมะมานิมามาเจ้ารักเจ้ายมมามา มากินข้าวกับพ่อนะลูกนะ อย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะครับ หรือว่า จะใช้ให้เขาไปทำอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยดูแลน้องดูแล พี่หรือว่าดูแลใครเนี่ยก็ได้นะครับรักยมเนี่ยก็ มีพุทธคุณทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ช่วยเหลือ ช่วยดูแลสารทุกข์สุขดิบ พี่ๆน้องๆหรือว่าเป็นเด็กๆลูกหลานเราเนี่ย เขาก็จะชอบนะครับ ส่วนประสบการณ์เนี่ยก็มีมากมายนะครับสำหรับรักยมเนี่ย ใครที่เคยเลี้ยงก็จะรู้ดีนะครับ อย่างผมเนี่ยอยู่ที่นี่ผมเลี้ยงเขาเนี่ยบางทีลูกชายมาเยี่ยมเยียนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเนี่ย ก็มานอนพักอยู่ในห้องตรงข้ามนะครับเขาก็บอกพ่อเลี้ยงกุมารทองรักยมเหรอ เขาถามว่าทำไมล่ะ เขาบอกว่าเขาเห็นเด็กนะมาเดินแล้วก็เดินอยู่บนที่นอนเขา เดินวนไปวนมาผมว่าก็อย่างนั้นแหละก็บอกเขาละกันเขามาดูเฉยๆว่าเราเป็นใครแค่นั้นเอง ประสบการณ์เนี่ยก็จะมีอยู่เยอะเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับที่คนที่เคยเลี้ยงเนี่ย ก็หามาเลี้ยงกันนะครับผมว่า เป็นเครื่องรางของขลังโบราณเนี่ยท่าน ได้ สร้างเอาไว้ให้กับพวกรุ่นเราเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ย ได้ศึกษา แล้วก็ได้บูชากันไว้นะครับ ผมว่า <coughs> การสร้างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ต้นไม้ที่ตายพลายเนี่ยก็หายากอยู่เหมือนกัน สมัยนี้ก็ต้องไปหาในสวนในอะไรนะแล้วตอนนี้สวน <laughs> มันก็ไม่ค่อยจะมีแล้วส่วนมากก็มีแต่หมู่บ้านนะครับ นะครับก็ลองหามาใช้กันดูนะครับ ผมจะขึ้นพระคาถาไว้ทั้งพระคาถาปลุกและพระคาถาเรียกเอาไว้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ